หนัง
เมเจอร์
เอส เอฟ ป๊อปคอร์น
เป๊ปซี่ น้ำ
ตู้เย็น
ผัก
ตั๋ว
challenge ครับ
เฮ้ยคุณ challenge อะไรครับคุณอูโน่
ผักตั๋วอะไรอะ
ตั๋ว
ผักตั๋วเออ
ผักผักตั๋วเหรอหรืออะไร ผักอะไรอะผักตั๋ว
ผักกับตั๋วมันเชื่อมยังไงกันครับคุณท็อปทศ
ภาษาจีนก็ไม่ใช่
แป๊บนะอันนี้เราอยู่ในหมวดหนังอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวดิมึงต้องเชื่อ
ไม่เกี่ยวแล้วต้องเชื่อคนนี้
เราดูแค่คำของคนก่อนหน้าเราเท่านั้นครับผักกับตั๋ว
ได้
ยังไงมันเชื่อมมันยังไงฮะ
ผมเคยไปที่ที่แมคโครช่วงที่เขาลดแบบราคาเยอะมันต้องจับตั๋วนะจะไปซื้อผักอะแถวมันยาวนะเดี๋ยวไม่นั้นคนมันเลือกแบบผักเน่าหนอนเหลืองอะไรเงี้ยมันเลือกตั๋วก็คือบัตรคิวบัตรคิว
ผมผมว่าแม่งไม่ใช่อ่ะ
ไม่เคยเดี๋ยวไม่เคยกินร้านที่มันดังมากๆใช่ไหมดังมากๆคือต้องรับตั๋วนะรับบัตรคิวรับตั๋วเลยค่ะ
คนจะไปซื้อผักมันต้องรับตั๋วเหรอ
เอ้าเคยไปอตกปะเนี่ยจะซื้อทุลงทุเรียนอะไรเนี่ย ไอเราไม่เคยไปตลาดนั้นมันแพงพี่เข้าใจไง